เฮ้ยฉันจะไปกินหมูกระทะหรือฉันจะไปงานฮาโลวีนอุ้ยแม่ ร่วงแล้วจ้าอ่ะมาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะเป็นแบบอุ้ยมาแบบร้อนร้อนร้อนๆเลยนะคะแหมพอจะอัดคลิปปุ๊บนะคะมาละเสียงขายเงาะ เอ่ยซ่อมบ้านเอ่ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะคะช่างมันวันนี้นะเฉพาะกิจนะคะจาก Sephora นะคะ Gradient Color Palette นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบสามคูณหนึ่งกรัมนะคะแล้วก็หกคูณสองจุดห้า กรัมนะคะเออหกช่องนะคะ เอออันนี้นะคะเขาบอกว่าโอ้ยมันแบบเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็ข้างหลังนี้เขาก็จะบอก ไว้นะ ว่ามีสีอะไรบ้างอันนี้แบบบังเอิญนะเอาดูเอาเห็นไหมบังเอิญนะว่าแบบเออไปเดินเล่น Sephora นะคะแล้วก็เออ ไปลองจิ้มจิ้มอ่ะเธอไปจิ้มจิ้มดูจิ้มจิ้มดูว่าอุ้ยมันเป็นยังไงนะออกเป็นคอลเลกชัน holiday ใช่ไหม เขาบอกว่ามีทั้งหมดนะคะยี่สิบเก้าเฉดสีเออนะฮะเราว่ามันมีครบทุกสีเลยนะเนี่ยครบทุกสีเลยบางสีนี่คือแอบอันนี้นี่ขอปิดกระจกไว้หน่อยนะจริงๆตรงนี้เป็นกระจกนะคะเดี๋ยวมันจะสะท้อนแล้วคือแบบ อืมดูสิแล้วเรา ไม่แน่ใจว่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยนะ เนี่ยน่าจะเป็นเดี๋ยวนะอ่าน่าจะเป็นแป้งนะคะ feel แบบแป้งอัดแข็งอะเราใช้แล้วก็คือดูดูดีนะอันเนี้ยเราใช้แล้วแบบอุ้ยสีสวยมากนะคะเป็นแป้งสีผิวกับสีเราเลยแล้วก็อันนี้ไว้ทำเป็นไฮไลท์นะแล้วก็เขาแบบวางสีมาสวยมากนะคะวางสีมาสวยมากเวลาเราจะทาอย่างเงี้ยให้มันดูแบบโทนแบบไปทางในโทนเดียวกันเนี้ยก็จะเป็นกรอบเนี้ยกรอบนี้กรอบนี้นะคะเนี่ยโทนชมพูอ่ะอันนี้โทนน้ำตาลอมชมพูอันนี้โทนเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเราสามารถไม่ต้องคิดเยอะนะคะก็แต่งตามนางไปเลย นะเดี๋ยวเราจะสวอตยังไงดีล่ะเธอ เขา ทาได้ทั้งตานะคะแล้วก็สามารถลงแก้มอันนี้ลงแก้มด้วยเนี่ยแอบลงแก้มนิดนึงนะคะลงแล้วก็เป็นไฮไลท์ด้วยนะคะเป็นไฮไลท์ได้ด้วยโอ้เธอเหลือแต่อย่างเดียวคือลิปเอาจริงๆนะขอเมาส์ก่อนนะคะว่าจริงๆเราแอบไปเห็นเออมันจะมี Sephora Collection ที่ออกมาเป็น The Future is Your Multi-Use นะคะ Palette ซึ่งมันจะเป็นแบบสมุดนะคะสมุดแล้วก็มันจะมีพวกเอ่อ Eyeshadow เอยครบทุกสีนะคะแล้วก็มีลิปด้วยนะคะมีเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เป็น เขียนคิ้วอ่ะเขียนคิ้วได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นอายไลเนอร์ด้วยนะคะอันนี้คือครบมากแต่ว่าเรามาสะดุดตากับ palette เนี้ยซึ่ง glitter เอย shimmer เอยสีเอยอะไรเอยเนี้ยมันแบบมัน touch ใจฉันมากนะคะมัน touch มากอ่ะอ่ะเรียกว่ามัน touch มากนะคะสีแต่ละสีเนี่ยแบบโอ้คือไม่ลังเลใจเลยที่จะ F ตัวนี้มานะคะแล้วกล่องก็เป็นอลูมิเนียมนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยว swatch อันไหนก่อนนะตั้งแต่สีผิวแบบ ขาวขาวมากนะคะขาวแล้วผิวสีกลางๆแล้วก็ผิวแทนแบบเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะเมื่อกี้ก็ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเช้าก็ลองไปแล้วเมื่อวานก็ลองไปแล้วนะอ่ะวันนี้อ่ะไม่พูดเยอะเดี๋ยวสวอตให้ดู อันนี้นะเริ่มตั้งแต่แบบสี่เหลี่ยมนี้นะสี่เหลี่ยมนี้นะคะนี่นะคะนี่ดูดิ แล้วแบบแต่ของเขาก็จะมีร่วงนิดนึงนะร่วงนิดนึง นะคะหนึ่งนะคะ โอ้ยยังไงดีอะ สองนะคะ อ่ะสาม อ่าแล้วก็ตรงนี้แล้วก็แล้วตรงนี้ก็คุ้มมากนะคะไล่โทนสีมาเลยไม่รู้จะสวอตยังไงนะคะมันได้ทั้งขาวชมพูแล้วก็ชมพูเข้มอ่ะอันนี้ glitter นี่คือฉ่ำจริงดูดิ โอ้ยตายแล้วอืมดูดิ สีแบบอือ นี่นะคะ หนึ่ง โอ้ยฉ่ำมากสองอันนี้เป็นเอ่อชิมเออเป็น มีความซาตินหน่อยๆสามไม่รู้ดูสีสิ โอ้โห แล้ว glitter เขา อืม แค่นี้ก็เอาใจไปแล้วจ้าเธอเห็นไหมอันนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จะสวอตยังไงอ่ะ ทีนะจริงๆมันจะเป็นแบบสามสีอยู่ทีนี้เลยอ่ะเนี่ย แล้วก็ต่อมานี้เนาะ อืม โอ้ยตายแล้ว อ๋อ แล้วสีอู้ตายแล้ว อู้ยวันนี้ฉันจะสวอตหมดไหม อืม โอ้ยตายแล้วอ่ะสี่นี่นะ สี่ช่องนี้นะ หนึ่งสองอันนี้เราใช้นะสาม สี่โอ้ยตายแล้ว หนึ่ง โอ้ยสีที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อืมดูสิ โอ้โห ฉ่ำมาก คือคุ้มมากอีกหนึ่งช่องนะคะที่ตรงนี้นะ อ่าสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหดูดิ วับวาวมากคุ้มมากอ่ะ เริ่มฝั่งนี้มาเราเริ่มฝั่งนี้บ้างนะคะ หนึ่งนะคะสอง สาม สี่นะคะ อืม หนึ่ง ดูดิ อืมนะคะ นี่นี่นะคะ โอ้ glitter ฉ่ำมาก ต่อนะ อืม โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว อืมดูดิ โอ้ตายแล้ว เมื่อยแขนนะเธอ อ่า เอาต่อนะ หมดแล้วนะโซนโซนด้านบนนี้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อโซนด้านล่างนะคะห้าสีนะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่นะ อืมเขียวมาก อือหือ สุดท้ายอันนี้อันนี้ไหมใช่ไหม อันนี้เนาะ นี้นะคะ อ่ะตรงนี้นะหมดแล้ว ฉ่ำนะคะแล้วก็อีก สามอันที่ไม่ได้สวอตนะคะหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดู เมื่อยแขนนะเธอ หนึ่ง สอง สามอ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดูนะคะ อันไหนอ่ะ อันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นแป้งเนาะสำหรับผิวเข้มแล้วก็กริส shimmer แล้วก็แป้งผิวขาว อ่ะประมาณนี้อ่ะวันนี้นะคะเธอดูดิ คุ้มไหมล่ะ คุ้มไหมอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวนะคะวันนี้แต่งโทนไหนดี เมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าแต่งโทนชมพูไปแล้วแล้วก็เราจะแต่งตอนเย็นนี้เดี๋ยวไปกินหมูกระทะว้ายไม่ใช่ตอนเย็นนี้นะคะเดี๋ยวไปกินจิ้มจุ่มนะคะเราจะแต่งโทนไหนดีเอาโทนเขียวไหมเขียวนะ อ่ะโทนนี้นะคะเดี๋ยวแต่งโทนนี้นะพวกน้ำตาลแดงส้มนี้นะโทนนี้นะคะ วันก่อนนู้นก็แต่งโทนนี้ไปแล้วนะคะวันนี้แต่งโทนนี้แล้วกันเนาะน้ำตาลแดงส้มนี้นะโอเค มาค่ะเอาสีชัดๆไปเลย นี่เริ่มจากสีนี้นะคะ อืม ชัดไหมอ่ะ คนไม่แตกตื่นเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นสีนี้นะ สีนี้นะคะ อย่าลืมขอบลงขอบตาล่างนะ เฮ้ยฉันจะไปกินหมูกระทะหรือฉันจะไปงานฮาโลวีน นะ อ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะ สีนี้เลยแอบบอกว่านะคะสีนี้ใช้ shading นะได้ด้วยนะ ครบ ครบไหมล่ะเออครบไหมล่ะครบนะคะอันนี้เราใช้ shading ได้ด้วยถ้ารู้สึกว่า shading แล้วก็เราจะบอกเทคนิคอย่างนะคะใช้ shading ได้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่ามันเข้มไปใช่ไหมเธอก็แตะที่มือก่อนแล้วค่อยมาเฉด อ่าฮะแต่สำหรับเรานะพอดีเป๊ะเนี่ยเฉดจมูกมาวันนี้คืออันนี้นะ เออ เลิศไหม เลิศนะคุ้มเด้อ ใครแบบมีงบน้อยนะคะแต่ข้อเสียของเขาก็ยังดังร่วงๆนะเราไม่แน่ใจว่าเม็ดเนี่ยมันเนี้ยพอเราจิ้มจิ้มมันก็จะประมาณเนี้ยเนี่ย เนาะแต่ให้อภัยเนาะยี่สิบเก้าสีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือคุ้มมากนะ แถมแบบได้ได้ทุกอารมณ์โอ้ยแม่ ร่วงแล้วจ้า อ่าต่อไปนะคะต่อไป ดิฉันจะใช้สี สีนี้นะคะ ลงที่เปลือกตาเนาะ ใช้นิ้วอ่ะนี่ดูโอ้ฉ่ำ ดูดิอันนี้ลงแล้วนะยังไม่ลง ฉ่ำไหมล่ะ ตามด้วยอันนี้นะคะ อันนี้นะ จริงๆลงมือนะลงมือก็ได้ แล้วก็ตามด้วยสีนี้นะ สีนี้ คัดครีสนิดๆ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้ไหม ได้ ถ้าอยากใครดูแบบอยากดูแบบมี glitter หน่อยๆตามด้วยอันนี้นะคะ สีทองก็ได้นะ อันนี้ออกชมพูแบบชมพูมากนะคะ ลง glitter เลยนะสีชมพูอันนี้ แปะเข้าไปนะเบาๆ เอาให้ดูเธอ ยังไง ยังไง เบาๆนะคะเบาๆตรงเปลือกตา โอ้โห เฉพาะกึ่งกลางนะแล้วค่อยเกลี่ยไปข้างๆนิดเดียว อืม ว้าว อ่ะเดี๋ยวไปติดขนตาปลอมนะฮะ อ่ะแล้วก็เราใช้อันนี้นะคะสีนี้นะจริงๆมันเป็นสีเขียวนะสีเข้มสุดแล้ว นะคะเอามาลงหางตานิดนึง ข้อเสียของพาเลตนี้คือไม่มีสีดำนะคะ มีเขียวเข้มเนี่ยเขียวนี้ เข้มสุดละ แล้วก็เรากรีดตรงหัวตานิดนึงเนาะ อืมเราใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการตัดขอบนะคะ ให้ดูจึ้งขึ้นมานิดนึง อืม อืมพอได้ไหมอ่าแล้วนะคะ วันนี้ ใช้ ปัดแก้ม สีนี้นะ จิ้มไปเลย จิ้มไปเลยก็จะได้ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็เรามาเบลนนะฮะตรงฝ่ามือเนี่ย นะ นะคะ แล้วก็ปัดแก้มแบบ ได้ไหม อุ้ยเลิศอ่ะ มันเลิศมากแม่ เนี่ย แล้วก็เอามือมาจิ้มเกลี่ยเป็นการเกลี่ย เราใช้นะคะ สีนี้นะมาเป็นไฮไลท์นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะไปใช่ไหมเอามาเกลี่ยก่อน นะคะ เอาเกลี่ยก่อน ได้ไหม ก้อมแก้มได้ไหมอุ้ยได้ ได้นะ ได้ไหม ได้ นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ โอ้ย โอ้ยนะฮะ อืม มันได้ไหม อ้าว อุ้ยเลิศนะ วันนี้ลิปใช้ของ Colourpop นะแต่ไม่รู้ว่าจะไปให้พวกเธอหาซื้อที่ไหน มันเป็นลิปแมตต์น่ะ แล้วสีสวยมาก อืม สีสวยมากชื่อเผื่อไปหาได้เนาะชื่อสีว่าดูซี่นะคะสีนี้ อืม นะคะ อ่ะโอเคนะคะ finish look วันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้กับ palette นี้ถือว่าคุ้มมาก คุ้มมากเลยนะคะ ได้ทั้งตานะคะ ได้ทั้งแก้ม ทั้งไฮไลท์ ทั้งแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ ใครรู้สึกว่า อุ้ยตายแล้วฉันลงทุกอย่างหนักไปหมดเลยนะคะ เอาลงแป้งซะ นะคะลงแป้งซะ นะคะ ทับไปนิดนึง เออ ละมุนไหม อ่า อุ้ย แล้วแป้งเขาลดนะ อ่า โอเค เออหน้าสว่างขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้ลืมเปิดไฟนะคะ อ่ะโอเคมะโอเคมะ โอเคนะคะสำหรับลุควันนี้นะกับอ่ะ คอลเลกชัน Sephora นะคะเป็น Holiday Palette นะคะตัวนี้คือแบบ touch ใจสุดแล้วนะคะไป test มาไปดูมานะคะตัวนี้เลยอันนี้นะคะอันนี้คือกล่องนางนะคะ อันนี้คือกล่องนางนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะช่วยคอมเมนต์ให้เมษาหน่อยนะคะหวังว่าทุกคนนะคะคงชอบคลิปนี้นะคะเมษาวันนี้ไปแล้วนะคะวันนี้เป็นเฉพาะกิจพิเศษมากแล้วก็เดี๋ยวไปทำธุระต่อข้างนอกนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมษาด้วยนะคะฝากกดแตงให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยเลิศ เลิศนะคะอันนี้เลยเลิศ
คืออันนี้ข้องใจมากนะคะ แบบกำลังจะอาบน้ำแล้วกลับมาจากข้างนอกนะ ก็ข้องใจว่าอีสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอีโทนสีเขียวเนี่ย เออ ก็ลองแต่งดูนะคะ ก่อนไปอาบน้ำ ประมาณนี้เนาะ